สวัสดีค่ะ จากบริษัท Hausen Bernstein นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเก็บ nasopharyngeal swab ด้วยตนเองแบบถูกต้องนะคะ ซึ่งอุปกรณ์สำคัญของเราก็จะมีถุงมือนะคะ ควรใส่ถุงมือ สอง ชั้นค่ะ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะอ่าเปลี่ยน เปลี่ยนคนเก็บนะคะ เราจะได้ถอดถุงมือชั้นที่หนึ่งออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใส่ใหม่ อันนั้นเราจะได้มีการ protect อีกชั้นหนึ่งค่ะ สำหรับท่านที่ไม่มีถุงมือนะคะ แนะนำว่าให้ล้างมือด้วยน้ำสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรืออ่าด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญวิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจที่ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเชื้ออยู่บริเวณตรงไหน แล้วไม้เก็บ swab ต้องเข้าไปเก็บลึกแค่ไหนค่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ จะได้อธิบายได้อย่างชัดเจนค่ะ ก็อ่าบริเวณของเชื้อนะคะที่จะอยู่ ต้องบอกก่อนว่าอ่าจมูกเราเนี่ยค่ะ หรือว่าโพรงจมูกเนี่ยค่ะ จะมีอยู่หลายส่วนนะคะ มีอยู่สองคำที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือ nasal swab กับ nasopharyngeal swab สองอันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ nasal swab หมายถึงบริเวณโพรงจมูกด้านหน้าค่ะ แค่ตรงนี้นะคะ แต่ nasopharyngeal swab คือตำแหน่งนี้ค่ะ โดยความหมายคือ naso ก็คือส่วนที่เป็นส่วนของจมูกต่อกับ pharynx ก็คือส่วนที่เป็นของคอนะคะ ดังนั้นให้อ่าทุกคนจับที่ติ่งหูตัวเองค่ะ ตรงนี้คือ nasopharyngeal swab ตำแหน่งที่เชื้ออยู่เยอะมากที่สุดนะคะ ดังนั้นอันนี้คือปลายทางใช่ไหมคะ ตัวไม้ swab ต้องสอดลึกเข้ามาถึงบริเวณนี้อ่ะอันนี้ที่หนึ่งเรารู้แล้วว่าเราต้องเก็บตรงไหน สอง เส้นทางที่ไม้ swab จะเดินทางเข้าไปถึงตรงนั้นได้คือตรงไหนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดนะคะว่าไม้ swab ต้องสอดไปทางตาอาด้านของบริเวณสันจมูกนะคะ ซึ่งผิดนะคะ จริงๆแล้วถามว่ามันมีรูไว้เข้าไหมตอบคือมีค่ะ ถ้าโพรงจมูกของมนุษย์นะคะ จะมีอยู่หลายโพรงนะคะ โพรงที่หนึ่งคือโพรงที่ผิดนะคะ ก็คือโพรงนี้ค่ะ ตัวไม้จะแหย่เข้าไปได้ แต่ถึงแค่นี้ก็คือจะได้ลูกตาออกมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายที่สุด เพราะอ่ามีเนื้อเยื่อที่เป็นเส้นเลือดฝอยค่อนข้างเยอะนะคะ นั้นใครเก็บออกมาแล้วมีเลือดปนอาจจะเกิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ทางที่สองค่ะ อันนี้คือทางที่ถูกต้องแต่เจ็บนะคะ ก็คือทางนี้ค่ะ เข้าไปอย่างนี้ อ่า ก็คือเวลาเวลาเราใส่ไม้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าคนที่สอดเข้าไปอย่างนี้ ไม้จะขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถึงตรงนี้ ซึ่งถามว่าได้เชื้อไหมได้ แต่ว่าจะเจ็บมาก เพราะว่าทางที่สองเนี่ย มันจะมีเนื้อเยื่ออยู่สองก้อนอยู่บริเวณด้านในนะคะ เราจะถูกเสียดสี อย่างนั้นคนที่ถูกเก็บจะรู้สึกแสบนะคะ ทางที่สาม ทางที่ถูกต้องที่สุดค่ะ คือทางที่ขนานไปกับใบหน้ายาวไปถึงติ่งหูเลยนะคะ ทีนี้อันนี้แสดงว่าเราต้องการเก็บทางที่สาม จะไปยังไงให้ได้ถึงตรงนั้นนะคะ ก็อุปกรณ์สำคัญค่ะ ไม้ nasopharyngeal swab อยู่ในรูปแบบของซองที่ sterile นะคะ ทำการฉีกออก โอเคค่ะ มาถึงอุปกรณ์ที่เราจำเป็นนะคะ คือสิ่งนี้ค่ะ nasopharyngeal swab ก้านจะมีลักษณะอ่อนนะคะ เพื่อที่จะโค้งงอไปกับโครงสร้างของจมูกของเรานะคะ ทีนี้วิธีการเก็บสิ่งสำคัญค่ะ มีสามยอต้องท่องไว้ค่ะ หนึ่ง แย่ ยก แยงนะคะ แย่ ยก แยง แย่คืออะไร แย่คือแย่ไม้เนี่ยค่ะ เข้าไปในรูจมูกเพียงแค่ครึ่งหัวไม้ อันนี้คือ point นะคะ นี่ก็คือ keyword สำคัญ คือแย่เข้าไปแค่ครึ่ง ครึ่งหัวไม้นะคะ แย่แล้วก็ยกนะคะ แล้วก็แยงเข้าไป อ่ะ อย่างไรนะคะ เริ่มให้คนไข้นะคะ หันด้านข้างนะคะ เราคนเก็บนะคะ ควรอยู่ทางด้านข้างของคนไข้ เพราะอะไรคะ ถ้าอยู่ทางด้านหน้าปัญหาคือเราจะเผชิญหน้าครับโดยตรงนะคะนั้นแนะนำให้เข้าด้านทางด้านข้างคนไข้ จากนั้นนะคะ ให้คนไข้เงยหน้าขึ้นค่ะ สี่สิบห้า องศานะคะ มองขึ้นไปค่ะ แล้วให้คนไข้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า กั้นหายใจ จากนั้นแหย่ยกแยงเอาแล้วนะคะ ค่ะ ใกล้ๆนะคะ แหย่ค่ะ แหย่เข้าไปแค่ครึ่งหัวไม้นะคะ อย่างนี้นะ ค่ะ จากนั้นยกไม้ขึ้นค่ะ ยกไปให้สูงให้สุดนะคะ สูงแค่ไหนก็คือเล็งแล้วว่าจะต้องไปถึงบริเวณติ่งหูค่ะ แล้วก็แยงเข้าไป เห็นไหมคะ ถ้าเราแยงถูก มันจะลึกมาก แล้วก็หมุนไม้ค่ะ ห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยค่ะ ถ้าเสร็จเนี่ย เขาเรียกว่า อ่า เราจะรู้สึกบ้างนะคะ แต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะ จะลดโอกาสในการเพนลงไปได้ แล้วถ้าเก็บถูกเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณหัวไม้นะคะ จะมีสิ่งส่งตรวจ อาจจะมีสารคัดหลั่งนะคะ เหนียวๆอยู่นะ คือถือว่าถูกต้องค่ะ โอเคค่ะ ถ้ามีคำถามยังไงนะคะ อ่า พิมพ์มาได้นะคะ พิมพ์บอกแจ้งกับทางผู้แทนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ